หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับตำรวจตมที่สนามบินสุวรรณภูมิได้จับกุมตัวคุณอิทธิพลครับซึ่งเดินทางกลับมาจากกัมพูชาตามหมายจับคดีมหนึ่งห้าเจ็ดครับจากการออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดไม่ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อครั้งเป็นนายกเมืองพัทยาครับโดยตัวคุณอิทธิพลนะครับก็ให้การว่าตนเนี่ยได้เดินทางไปยังพนมเปญเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมและจองตั๋วกลับไทยในวันที่สองกันยายนครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยได้ติดโควิดอาการเนี่ยทรุดหนักประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับเหตุเนี่ยเกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าผ่านไปนี้ก็ประมาณสิบห้าปีนะคุณผู้ชมนะ
โอ้สิบห้าปีแล้ว
ข่าวสั้นทันโลกข่าวแรกนะครับคุณผู้ชมครับคือประเด็นเรื่องศาลให้ประกันคุณอิทธิพลคุณปลื้มครับในวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและห้ามเดินทางออกนอกประเทศหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับตำรวจตมที่สนามบินสุวรรณภูมิได้จับกุมตัวคุณอิทธิพลครับซึ่งเดินทางกลับมาจากกัมพูชาตามหมายจับคดีมหนึ่งห้าเจ็ดครับจากการออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดไม่ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อครั้งเป็นนายกเมืองพัทยาครับโดยตัวคุณอิทธิพลนะครับก็ให้การว่าตนเนี่ยได้เดินทางไปยังพนมเปญเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมและจองตั๋วกลับไทยในวันที่สองกันยายนครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยได้ติดโควิดอาการเนี่ยทรุดหนักแพทย์จึงได้นำตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู ครับ
โอ้โห
จากนั้นเนี่ยได้รับแจ้งจากเลขาว่าถูกหมายจับแต่อาการยังไม่ดีขึ้นคุณผู้ชมแพทย์เนี่ยยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นคำแนะนำวินิจฉัยของแพทย์ด้วยนะฮะจนวันที่สี่ตุลาคมครับอาการเนี่ยก็เริ่มดีขึ้น
อืม
และออกจากโรงพยาบาลได้จึงรีบเดินทางกลับไทยทันทีซึ่งคุณอิทธิพลนะครับก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาหลบหนีและพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองครับประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับเหตุเนี่ยเกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าผ่านไปนี้ก็ประมาณสิบห้าปีนะคุณผู้ชมนะ
โอ้สิบห้าปีแล้ว
ปปช.ก็ชี้มูลนะครับความผิดนะฮะตามมหนึ่งห้าเจ็ดในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมปีหกหกไปดีครับ
ครับ
เป็นไงฮะคดีเนี่ยนะครับหมดอายุความสิบกันยายนหกหกนะครับอีกนานเลยเนอะกว่าจะถึงอะ
<laughs>
ถ้าเป็นชาวบ้านชาวช่องไทยธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ
อืม
สงสัยเหลือเกินว่าจะต้องพิสูจน์การเป็นโควิดนอนห้อง ไอ ซี ยู ยังไงให้ศาลเชื่อเราครับ
นั่นน่ะสิครับคุณผู้ชม คือผมรู้สึกนะว่า เอ่อ ข่าวเนี้ยก็เป็นแบบเธอเธอเราเจอปลาหี่ได้นะ
เป็นได้ เป็นได้
คือจอห์นปาล์มพร้อมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเราสองคนพร้อมออกเรือนะ
Hey Hey I see you.